On the red team.
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
First blood!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน เยี่ยม
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน โจมตี
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บ
An ally has been defeated.
เกี่ยว มันในภาย
You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have appeared.
ไปเลย
Dragon has been defeated.
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวตามไปสู่ความไม่แน่นอน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถอยก่อน
ไปเลย ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่
An enemy has been defeated.
การรักษาไว้ เดี๋ยวตามไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
An ally has been defeated.
เยี่ยม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปเลย หว่านเมล็ดความสุข
ระวังพุ่มไม้ด้วย
และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง เดี๋ยวตามไป เยี่ยม
โจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวตามไป ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
รวมตัว
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
นี่คืออาณาเขตของฉัน
ไปเลย
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
Slayer has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปเลย เยี่ยม เดี๋ยวตามไป ราชินีต้องหลับ
Dragon has been defeated.
แม้ความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. An
หว่านเมล็ด
โจมตี
ally has been defeated.
ความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง ไปเลย ดูความไม่แน่นอน
โจมตี
You have been defeated.
ช่วยดู
เราจะหายไป
ฉี
สักพักใหญ่ๆเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ปกป้องอิทานอร์เยี่ยงชีพ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
Enemy ultimate.
เดี๋ยวตามไป
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไปเลย เดี๋ยวตามไป
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พงไพร มีทุกสิ่งที่ต้องการ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปเลย
Enemy onslaught.
ถอย
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
Dark Slayer has been defeated.
เยี่ยม เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ถอย
An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Your tower has been destroyed.
ถอย ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy dominating. Your tower has been destroyed.
ฟ้าสางแล้ว
Your tower has been destroyed.
ได้เวลา ออกเดิน
An ally has been defeated.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
จงส่องสว่าง หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
เดี๋ยวตามไป
Your tower has been destroyed.
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
Enemy legendary.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ปกป้องอิทานอยเยี่ยงชีพ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย สู่ความไม่แน่นอน
ถอย
Dark Slayer has been
ถอย
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
defeated.
ถอย
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ศัตรูเรียก
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย ถอย
An enemy has been defeated.
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
Your team has destroyed a tower.
จงส่องสว่าง
Shut down.
HP เหลือน้อยแล้ว
เมื่อกระแสความมืดจางหาย
กลับบ้านก่อน
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
รวมตัว ถอย
ราชินีต้องหลับไหล
An enemy has been defeated.
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
พงไพร
You have defeated an enemy.
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
Ultimate.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวตามไป เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
Your team has destroyed a tower.
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ระวัง Dark Slayer สัญญาเน็ตปกติ รวมตัว
หว่านเมล็ดความสุข
Infinite Slayer has been defeated.
เมื่อ กระแสความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ถอย
ไปเลย ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
Your team has destroyed a tower.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เดี๋ยวตามไป
Onslaught.
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
Ultimate.
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ ความไม่แน่นอน
Onslaught. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
Victory!